โอ้ย พี่น้อง มันคือเป็นลูกเป็นเต้ามันอันนี้ ไปเปิดเบิ่งดู
เห็ดยามนี้เป็นลูก
ปาด เห็ดละโงกขาวพี่น้อง มันแต่ สบายดีพี่น้อง
สบายดีทุกคน
Hello everyone. สบายดี ไปทุกคน มื้อนี้ไปหาเห็ดอีกมื้อที่สี่ มื้อที่สี่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งนำกันเนาะ มื้อนี้พิเศษ เนื่องจากว่าเห็นเขาได้เห็ดหลายพี่น้อง บางคนก็ได้เห็ดไข่ เห็ดละโงก โอ้ ให้มันเห็ดปวกต่างหมู่เขาเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งนำกันเนาะ ตะเว็นตกดินแล้วจั่งออกเฮือน <laughs> บ่แม่นพี่น้อง เฮ็ดหลายอย่างเพื่อสิแล้วเนาะ ก็ว่าสิบ่มาแล้ว แต่ว่ามันค่ำแล้วก็เลยอยากมา <laughs> รถเกี่ยวแล้วบ่ได้เอาเฟืองนะพี่น้อง มื้อนี้ปะไว้เบิดเลย เนื่องจากว่ามันบ่มีรถอัดเฟืองเนาะ ปะแบบนี้ก็เกี่ยว บัดดำนาเขาคือสิงามอยู่พี่น้อง นาเขาสลอยเนาะ เลาะหาเห็ดแถวทุ่งนา อากาศเริ่มหนาวมาแล้วพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง เห็ดหน้างัว เบิ่ง เบิ่ง
ว้า เหลืองหุ่งอยู่
นี่ ในดอกแง่มันนี่
แซ่บตัวนี้เนาะ
เห็ดหน้างัวก็ออก ปืนทองเบิ่งดู เออ ยังอ่อนอยู่
ยังอ่อนอยู่นี่
นี่ นี่พี่น้อง นี่ผู้ <laughs> เออ บัดยามฝนน่ะบ่ได้ออกเลยไป มาออกยามนี้ โอ้ย พี่น้อง ปีนี้เห็ดออกลงยามลงทีบ
เห็ดจังหวะปีออกยามนี้เนาะ ปกตินะ
คักอีหลี ปกติมันบ่ได้ออกได้ ออกแต่เห็ดดิน โอ้ งามอีหลี
ตอนนี้บ่ถืกฝน
เขาได้เห็ดละโงกหลายกว่านี้ เฮาได้แต่เห็ดละโงกได้ห้าดอกแต่มัน งามอีหลี สาวแปรนำหน้าพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามันออกบ่อนใดเห็ดอันนี้นะ จักมันออกใด แบบย่างไปแล้วคันเห็นแล้วเก็บเอา มันบ่มีบ่อนมันเคยออก มันออกไปทั่ว บ่อนใดมันซุ่มมันก็ออกหั้นนะ แต่ว่าก็ซุ่มคู่บ่อนนะพี่น้อง มันหนักแห้ง นั่นๆๆ เห็ดละโงกนั่นๆๆ
เอ้า กำลังออกแล้ว
เฮ้ย นั่นน่ะ เห็นละ เห็นละ นี่ ได้นำเขาอยู่เด้ เห็ดละโงก
ได้นำเขาอยู่
ว้าว มัน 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 เออ พี่น้อง เห็ดละโงก
เดี๋ยวไปหาทางกบเขาเนาะ
แนมมาไกลๆ ยังสิออกทำนี้บ่จักแล้ว
เขากำลังออกเห็ดละโงกนี่เนาะ
เห็นเขาว่าเขาได้เห็ดละโงกหลายพี่น้อง โอ้ มันอยู่เด้ ต่างหมู่ ดอกงามอยู่เด้ จุ่ม
ดอกใหญ่เถอะ
ใส่กระตา
ได้เห็ดจังปีมื้อนี้
เพิ่นห่อเห็ดละโงกซ้ำจุเพิ่นพอคำ
มีกำลังใจหลาย
มืดอีกแล้วพี่น้อง หาเห็ดนะ มืดอีกแล้ว มืดอีกแล้ว เก็บเห็ดละโงกแล้วล่ะ หาเห็ดละโงกแล้วบัดนี้นะ เห็ดดินก็หาอยู่แต่ว่า หาส่ำหนึ่ง ส่วนหลายก็สิไปโฟกัสเห็ดละโงกไปเลยพี่น้องเอ้ย เห็นเห็ดแนวนี้แล้วก็อยากได้เห็ดแนวนี้อีกแล้วบัดนี้ ຕາເວັນຕົກດິນແລ້ວ ແນວມືດແລ້ວ ຫັ້ນກະ 5 ໂມງແລງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕາເວັນຄືຕົກດິນໄວແທ້ ແບບບໍ່ເຫັນຮຸ່ງ ຈະນອນນີ້ກໍມືດແຫຼະ. ຍາມນີ້ມັນຄ່ຳໄວ ແຕ່ວ່ານ້ຳແຈ້ງກໍດີຄືກັນພີ່ນ້ອງ ເຮົາຈັ່ງໄດ້ນອນຫຼາຍໆ. ປູນເລີ່ມຂວດຮູແລ້ວ ດຽວກໍໄດ້ໄປຫາຂຸດແລ້ວ. ມັນກໍຂວດຄືເກົ່າເນາະ ເນື່ອງຈາກວ່າມັນກໍເປັນລະດູຂອງມັນເນາະ. ເຖິງຝົນຊິຕົກມາ ແຕ່ວ່າມັນກໍຂວດຄືເກົ່າ. ຮູກໍກ້ຽງແດ່ ບໍ່ກ້ຽງແດ່. ໄປ. ເຫັດລະໂງກບໍ່ມີ ສາວແປຫາເຫັດລະໂງກຢ່າງດຽວພີ່ນ້ອງ. ຈະບໍ່ຫາເຫັດແນວອື່ນນຳບໍ່? ຮະ? ມັນມີເຫັດແປກຢູ່ບໍ່ດຽວນີ້? ໃສ່ເບິ່ງ ສາວແປເຫັນເຫັດຫຍັງ? ໃສ່ ໂອ້ຍ ເຫັດອີຫຍັງນີ້ນະ?
ເບິ່ງດູ ມັນຫຼາຍດອກ
ເດ້ ເດ້ ດອກໜຶ່ງ. ເຫັດຫຍັງແປນ
ໂອ້ ເຫັດຫຍັງນີ້ມັນເດ້.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ມັນຄືເປັນລູກເປັນເຕົ້າມັນອັນນີ້ ໄປເປີດເບິ່ງດູ.
ເຫັດຍາມນີ້ເປັນລູກເປັນເຕົ້າເນາະ.
ເປັນລູກເປັນເຕົ້າ.
ອ້າວ ແລ້ວ
ເຫັດອີຫຍັງນີ້ນະ? ເອີ ເປັນແຜ່ນນັ້ນນະນີ້. ເຫັດຫຍັງພີ່ນ້ອງ?
ເຫັດຫຍັງອັນນີ້?
ໜ້າຊິກິນໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ເດ້ນີ້ ກັດ.
ເອີ ຮູ້ແລ້ວເຫັດຫຍັງ.
ເຫັດຫຍັງ? ເຫັດໄຂ່ບໍ່?
ເຫັດໄຂ່ຫີນບໍ່? ເອົາມີດນະຈີ້ມຂຶ້ນ ເອົາມີດຈີ້ມຂຶ້ນ. ບໍ່ຢາກໃຫ້ເອົາມືສວນ ມັນເປັນຜົງໃຫຍ່.
ຂາດແລ້ວ.
ວ້າຍ ມັນຄືຫຼາຍດອກແທ້ແປນະ. ໃສ່ຫງາຍທ້ອງເບິ່ງດູ.
ນີ້.
ໂອ້ ເຫັດອັນນີ້ ໂອ້ ຮູ້ແລ້ວເຫັດອັນນີ້ ເຫັດຕົວອັນ
ກາບໍ່?
ບໍ່ ເຫັດອັນ ເຫັດໄຂ່ ເຫັດເຂົາ ເຫັດເຂົາອີຫຍັງ ໂອ້ຍ ລືມຊື່ມັນແຫຼະ. ກິນໄດ້.
ກິນໄດ້
ກິນໄດ້.
ເພິ່ງຫຍັງ ເພິ່ງຫຍັງກໍ
ເຫັດອັນນີ້ແຫຼະ.
ປ້າ ອອກຫຼາຍ ເຫັດຫຍັງຄື ອັນເຫັດຫຍັງນີ້ຄືອອກຫຼາຍແທ້.
ເດ້ ນັ້ນດອກນະ
ຍັງຢູ່.
ມັນມີ
ຫອຍເລື່ອຍເດ້ ເບິ່ງແດ່ ຫອຍເລື່ອຍນີ້.
ກຳລັງຊິ
ເດ້ ຫອຍເລື່ອຍເພິ່ນຍັງກິນແຕ່ຍາມນີ້ນະ.
ຂໍເພິ່ນແດ່ເດີ.
ຂໍແດ່ເດີ ວ່າເຫັດໄຂ່ບໍ່ຈັກ ເຫັດໄຂ່ນີ້ແລ້ວ ໃຫ້ດອກໃຫຍ່ກວ່າໝູ່.
ຢາກກິນມັນເບິດ. <laughs> ຫອມເຫັດອັນນີ້ ມັນຊິມາອອກໃນຫົວໂພນ ແຕ່ເຮົາເກັບເອົາດອກໜຶ່ງວັນ.
ນີ້ຫົວໂພນ ນູນຫົວໂພນເລີຍ.
ເອີ ແມ່ນອີ່ຫຼີ ຄ້າຍໆຄືເຫັດດິນເລີຍ.
ເຮົາເຄີຍເກັບເອົາແຕ່ມັນຢູ່ໃນຫົວໂພນໃຫຍ່ແຕ່ກີ້.
ເຄີຍກິນເຮືອນ
ຫົວໂພນໂຕອັນ
ບ່ອນມີເຫັດລະໂງກ.
ຫົວໂພນທາງລຸ່ມ.
ແມ່ນ ເອົາໄວ້ໃຫ້ອັນໝາກຫອຍເລື່ອຍນຳຕີນ.
ເອົາໄວ້ກໍໄດ້ໃຫ້ມັນ.
ເອີ ເຮົາຢາກໄວ້ເອົາໝາກຫອຍເລື່ອຍ. ພີ່ນ້ອງ
ຫອຍເລື່ອຍໄປແລ້ວ ຫອຍເລື່ອຍບໍ່ໄດ້ກິນແລ້ວ ອີ່ມແລ້ວ.
ງາມເນາະ.
ຂາວຢູ່ນະ ແມ່ມັນໄກບໍ່ເຫັນຂາວ.
ຊ້ອນໆກັນຢູ່ເນາະ. ເຫັດມັນເປັນອັນນີ້.
มันเป็นแบบว่าเห็ดสะมะปีก็ออก เห็ดละโงกก็ออกหั้นเด้ ก็เลยแบบรวมกันเห็ดนะ
ออกหลายเนาะ
เห็ดเผิ้งก็เซาออกแล้ว แต่ว่าออกก่อน สาวแปรเลาะหาก่อน งามอีหลี เด้นี่ นี่ งามอีหลี พี่น้องเห็นอีกแล้ว งามเนาะ
เห็ดประพันธ์เห็ดละโงก
ปาด เห็ดละโงกขาวพี่น้อง มันแต่ดอกงามๆ แต่ว่าก็สิบ่ใหญ่อีหลีหรอ แต่ว่ายามนี้ก็ โอ้ สุดๆ แล้ว เห็ดละโงกลงฤดูพี่น้อง ได้สามดอกแล้วทั้งหมด โอ้ย มันมันหลายๆ เลยนะ กำลังม่วน มื้อเช้านี้กำลังมันเป็นไข่คือสิแม่นเนาะ นี่แหละ สาเหตุเป็นหยังเห็ดละโงกคือบ่ออกยามเดือนนั้น 10 มันออกยามเดือนนี้พี่น้องเอ้ย ปกคลุมมันไว้ก่อน ไปหา แม่น งามหมด หาให้เห็นเด้อ คันมันมีเด้อ ปาด หาให้เห็นเด้อ ว่าซั่น จักสิหาแนวใดจังสิเห็น เอื้อยขู่ไว้หาให้เห็นเด้อ เห็นเห็ดออกยามนี้เลยอยากถามบ้านพี่น้องว่าออกคือกันบ่ทุกคน เนื่องจากว่าปีนี้นะมันฝนดี แม่รัฐบอกว่าไปไสคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส พากันเว้าหยอกกันว่า ปีนี้ตั้งอุดมสมบูรณ์เด้ อิหยังก็ออกเบิด เห็ดก็ออก แนวอยู่แนวกินก็หลายหั้นนะ นี่ก็เห็ดคือกัน บอกมาแล้วก็ย่างมาเห็นเห็ดดินพี่น้อง เห็นอีกแล้ว นี่เห็ดดินกำลังงาม ออกในทางน้ำไหลเลย เพราะว่าหลังจากที่ดินมันเริ่มแห้งแล้ว เขาก็สิมาออกในบ่อนดินมันอ่อน เห็ดเขาก็
สองดอกเนาะ
ได้หลายขึ้นเฉยอยู่ มามื้อใดก็ได้หลาย นั่นแหละจังอยู่บ่ได้นะ เออ เลาะไปเบิ่งอยู่ลุ่ม เห็นหยัง หยัง เห็นหยัง เห็ดเกลือบ่ โอ้ เพิ่นว่าเห็ดละโงก พ้อเห็ดเกลือ <laughs> สาวแปร วาสนาสาวแปรพี่น้อง อันนี้นะกินได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าถ้าผู้ใดบ่เคยกินบ่กินก็อย่าง อันนี้บ้านเฮาเอิ้นว่าเห็ดเกลือเนาะ เห็ดเกลือมันแบบคล้ายๆ คือเห็ดละโงกเลย รสชาติมันสิมีเค็มๆ แต่มันสิเป็นน้ำนี่ เห็นบางคนเขาเก็บกิน แต่ว่าเฮาบ่กินเนาะ เฮาบ่เคยกิน โอ้ย แล้วเก็บมันให้หยังนี่จนหมุ่นเบิด <laughs> เอาไว้ให้พวกเขาเก็บกินดีกว่า <laughs> แต่ว่าเราเก็บมาให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็ลืมแล้วไปหยิกมันหมุ่นเบิด สะออนมันแล้วไปหยิกมันหมุ่นเบิด คิดว่าไข่เห็ดละโงกเนาะ เออ ได้เห็ดดินนี่ไป มีเห็ดดิน มันก็ลี้คนเนาะ คนเก็บบ่อนใดก็ย้ายไปออกบ่อนหั้น เห็ดดินสามดอก สามดอก สามพ่อแม่ลูก ระวังเด้อ น้ำที่หมอกมา มีดตัดเอา เห็ดอันนี้นะ ไผไปก็ได้พี่น้องเอ้ย เขาอัน พี่นางเขาเยืองเบิดคืนก็ยังได้หลายคือเก่า เหมือนเบิดคืนแล้วเราไปเยืองแต่มื้อเช้านะ เฮาก็หายังได้อยู่ แบบไผหาก็ได้นะ นี่ไปแม่นบ่
แม่น
เก็บ ยัดสเปรย์เก็บ เพิ่นก็อยากเก็บเพราะเพิ่นมันขาวย้อนเห็นเห็ดพี่น้อง งามเลย กำลังจูมใช่ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นั่นดอกหนึ่งนะ แล้วก็นี่ดอกหนึ่ง เอาตัวนี้ก่อน เห็ดดิน แตกก็น้ำ งามเลย ง่ายกินเบิดขี้ดิน ได้หลาย
มันเป็นสีขาวก็เลยเห็น
มืดแล้วพี่น้อง หาเห็ดเยืองหาเห็ด ใช่ มาออกแถวเดิ่นนี่ เห็ดดิน
เอ้า เหยียบมันตะของเหยียบ ดอกมันแข็งอยู่ นี่สองดอกซ้อนกันเลย
เห็ดดิน เอา มันคือบ่มีลมพี่น้อง สงัดแล้วมัน ว่ามันเอาอีก เห็ดต้องออกอีก กันเอาอีกเนาะ เอาเห็ดอีกบ่ สเปรย์ว่าอยากให้เห็ดปวกออกข้างในนี้คือดอกไม้ อันนี้ยังขาวๆแล้วย่างเขาเบิ่งแล้วเห็ด ค่ำแล้วพวก สเปรย์กำลังไต่ไฟ ล่าสุดเยืองหาเห็ดพี่น้อง ปื้ย เห็ดคือสิเพิ่นบ่มีเวลานี่ เอาเห็ด เอาเห็ดนำเฮาก่อน เบิ่ง เออ แต่หลายคือเก่า ตอนเช้าบ่ตื่น กลางคืนบ่นอน กลางเว็นเด้อจ้ะ กลางเว็นคานโซเลกัน อันนี้บ่มีแสดงว่าบ่ออก อ่ะ ออกไปฟังผู้รู้ ใช่ ยับไปเรื่อยๆ นี่พี่น้อง แล้วก็นะ เน่าถิ่มอีก
เน่า อันนี้ก็สิเน่าเลยนี่
เน่าถิ่มซื่อ
ๆ โอ้ย เสียดายเด้เนาะ
ก็เบิ่งดู โอ้ย มันแห้งซื่อๆ มันมีอันตอบแสงไฟ เห็ดละโงกกับเห็ดอันนี้ เห็ดปวกหั้นสิเยืองยากกว่ามันดำ คือว่าแล้วตอนเห็ดออกก็บ่ได้ทันเขา เขาเยือง เห็ดหยังก็เยืองง่าย บ่จักละบ่ฮู้ลัดบ่ หาก็เคยเยืองมื้อนี้แหละ <laughs> เมือแล้วพี่น้อง เบิ่งเห็ดเฮา ເຫັດຂອງມື້ນີ້ ຄ່ຳຄືນມື້ນີ້ ເຫັດໄດ້ຫຼາຍ ໄດ້ຫຼາຍເຕີບພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ ຫາກຍັງບໍ່ສ່ຳມື້ວານນີ້ເນາະ ມື້ນັ້ນເນາະ ມື້ນັ້ນໄດ້ຫຼາຍອີ່ຫຼີດອກ. ດຽວເຮົາຊິເມືອກ່ອນທຸກຄົນ ເບິ່ງໄປຫາເຫັດນະ. ຊ່ວງນີ້ເປັນເວລາ 18 ໂມງ ຫຼືວ່າ 6 ໂມງແລງ ມືດຄັກເລີຍມື້ນີ້ ບໍ່ໄດ້ເຫັນຫຍັງເລີຍ.
ຖ້າແມ່ນຍາມໜາຍັງຫຼົກກ້າຢູ່.
ແມ່ນຍາມນາຍັງຫຼົກກ້າຢູ່ ເປັນຈັກໂມງບັດຍາມນາ ເປັນຊິຮອດ
7 ໂມງ 8 ໂມງ ຈັ່ງໄດ້ຄ່ຳ
ອັນ 7 ໂມງແລງເປັນຄ່ຳ ແຕ່ວ່ານີ້ນະ 5 ໂມງແລງກໍມືດແລ້ວ ຊ່ຳນີ້ກໍບໍ່ເຫັນຮຸ່ງເລີຍທຸກຄົນ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິເມືອລ້າງເຫັດກ່ອນເນາະ ພໍ້ກັນຢູ່ເຮືອນ. ປ້າ ທາງກະດຽວມີຄົນມາ ກຳລັງມາພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງສາມໄຟ ກ້ອງຊິຕາຍ ມາແຕ່ໃສເດ້ ໄປເຮົາເມືອ ເຂົາບໍ່ຮູ້ວ່າເຮົາມາແຕ່ໃສດອກ. ໂອ້ຍ
ໄປຫຍັງ?
ມາແຕ່ຫາເຫັດ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມາ
ກິນ <laughs> ຈຳນີ້ແຫຼະ ມາແຕ່ລະມື້ນະ ຂີ່ລົດນຳ ຈຶ່ງຮອດໄວ. ແຕ່ແຊບດີ.
ເມືອນຳບໍ່?
ເມືອນຳ ແຕ່ຄິດກ່ອນ. ຖາມສາວແປວ່າ ສາວລອຍເມືອແລ້ວ ສາວແປວ່າເຂົາເມືອແລ້ວ ເຂົາບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງລົດເຂົາ. ແຊບເລີຍລອຍ <laughs> ຄືມີໄຟຖ່າຍຄລິບ. ມາຮອດເຮືອນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງເຫັດຊຸມເຮົາ ເອີຍ ໄດ້ງາມໄດ້ຫຼາຍພ້ອມພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນວ່າເຫັດໄຂ່ຫີນ ຫຼືເຫັດໄຂ່ເຂົ້າກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ. ດອກມັນນະແຂງໆ ເດ້ເຫັດອັນ
ໜຶ້ງແລ້ວໃສ່ຖົງໄວ້ເນາະ ກິນບໍ່ກິນກໍຍັງກິນຫຼາຍ.
ບໍ່ກິນກໍຍັງກິນຫຼາຍ ຄືສາວແປວ່ານີ້ ບໍ່ຢາກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມັນຫຼາຍ.
ມື້
ກິນຫຼາຍເທື່ອລະ ກິນເຫັດມານີ້ຈັກມື້ແລ້ວ.
ມື້ນັ້ນລາວກິນຫຍັງ ເຮົາກິນຫຍັງກິນບໍ່ເບິດ ແຕ່ເສຍດາຍ.
ອີພໍ່ ເອີ ແມ່ນ ເຮົາກໍຍັງເສຍດາຍເດ້ ຈຶ່ງເຮົາໄປຫາລາວເສຍດາຍ.
ໃຫ້ຖົງໄວ້ ສົມມຸດເດືອນໜຶ່ງເດືອນສອງນີ້ຫິວເນາະ
ແກງແລ້ວເນາະ. ລ້າງແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຜ່າໜຶ້ງກ່ອນ ຄັນບໍ່ຜ່າແລ້ວມັນເປັນດອກໃຫຍ່ ມັນກິນຍາກ. ລວມເບິດເຫັດສະມະປີ ບ້ານເຮົາເອີ້ນເຫັດສະມະປີ ບັດໄປໜຶ້ງກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍປານໃດ ມັນໂຍກເບິດ. ໜຶ້ງໄວ້ກິນຍາມມັນບໍ່ມີ ສາວແປວ່າ ຍາມນີ້ຂໍຫາກ່ອນ. ເຫັດສະມະປີ.